หนูอยากเล่นกับแม่เหรอ เอริก้าจะไปไหนล่ะ อะตึงตึงไอ้ไอ้ทำงานละทำงาน อุ้ย เข้ามาเข้ามาในกล่องโอ้ย อยากให้แม่ อยากให้แม่เล่นด้วยโอ้ยปลุกตั้งแต่เช้าปลุกตั้งแต่เช้าโอ้ยจุ๊บแม่โอ้ยจุ๊บแม่รักแม่ อืมอืม อืมบางทีมันก็น่ารัก บางทีมันก็ดื้อ มันก็ดื้อ อืมอาบน้ำเมื่อวาน อืมตอนนี้เป็นไง สบายตัวไหมลูก เอริก้าสบายตัวไหมคะ อืมฟินอืมหน้าตาฟิน อืมลูกแม่ อืม เอริก้าลูกแม่ หิวข้าวอีกแล้วเหรอ หรือหิวอะไร มามี่ไม่มีขนมเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องออกไปซื้อขนมให้ลูก อืม ฟิตไดก็หมดแล้ว ฟิตไดของเอริก้าหมดแล้ว มันไม่มี มันต้องสั่ง มันต้องสั่ง Shopee Lazada มันไม่มีลูก แล้วไอ้ฟิตไดยี่ห้อเจนนี่นี่เจนนี่อะไรเนี่ย หาซื้อยากมาก บางทีก็หมดอะไรแบบเนี้ย ในในร้าน official เขาอะค่ะ เราจะกินจากร้าน official เท่านั้น พอซื้อของปลอม อ่า ไม่รู้ว่าเป็นของปลอมไหมนะ แต่ว่าซื้อจากร้านอื่นแล้วทีนี้เหมือนกับเอริก้าไม่กินอะ แปลกใจเหมือนกัน อ่ะแม่กอดูเท้าหน่อยกอดูเท้าหน่อย เล็บตัดยัง ตัดเล็บวันนั้นทำไมมันยาวเร็วจังขอขอดูเท้าหน่อยลูก ขอดูเท้าหน่อย ก็มามาขอมามิดูหน่อยเร็วเร็วเร็วเอาอ๋อ มันก็ยาวเร็วอยู่นะลูก อืม ยาวเร็ว ทำไมมันยาวเร็วอย่างนั้นวะ เอริก้าว่าไง เอริก้าว่าไง แม่กอดูมือหน่อยกอดูมือหน่อย เล็บยาวยัง โอ้ย ขี้ตา เดี๋ยวเช็ดขี้ตาทีหลังนะลูกนะ อืม ดูมือเขาอ๋ออ้ามันไม่เจ็บ เบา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 อืม อืมเขาจกพุงหน่อย ขอจกพุงก่อนเว้ยเว้ยเฮ้ยขอจกพุง พุงเป็นของต้องห้ามเหรอ อืม พุงเป็นของต้องห้ามจริงด้วย อืม ไม่กล้ากัดแม่ ไม่กล้ากัดอืม พุงเป็นของต้องห้ามตอนเนี้ย อาย อาย เอริกา หือ เล่น เล่น เล่นกันไหม เล่นกัน เล่นกระตุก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  ด้านลำกันก็ไปนั่งตรงนั้นสิ เอา